ครับผมครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบพ้อผมครับกับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้พาพี่พี่น้องครับมา เอ่ออัปเดตนะครับ นาหว่านนะครับแปลงนาหว่านนะครับ สำหรับแปลงนาหว่านก็ มีพี่น้องหลายคนหลายท่านนะครับ ที่ ตัดกันมาหลายปีแล้วนะครับสำหรับบางคนบางท่านเพิ่งจะตัดหรือว่าบ่ทันตัด นะครับเพิ่นก็ถามเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะ เอ่อมา ตอบคำถามหรือว่ามา แนะนำนะครับ สูตรที่ใส่อยู่นะครับ สำหรับใบตัดก็ใส่เป็นใบตัดเข่านะครับ ใบยาวๆมันจะบ่เมื่อยนะครับ แล้วก็ได้พื้นที่กว้าง นะครับ เอ่อ สำหรับคำถามนะครับว่าตัดสูงปานใดต่ำปานใดนะครับ มีผลหยังบ่นะครับ จริงๆมันก็บ่มีผลหรอกครับ แต่ว่าสำหรับผมนะครับ ผมจะตัดอยู่ประมาณ นี่ครับ เทิงข้อสุดท้ายนะครับ นี่ครับ คันเฮา นับจากข้างล่างขึ้นมานะครับ จะเป็นข้อ ข้อแรกนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับนี่ นะครับถามว่าจะตัดต่ำกว่านี้ได้บ่ก็ได้คือกันนะครับ นะครับบ่ผิดนะครับนี่ครับ ผมจะตัดอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับเหตุผลที่ เป็นหยังคือตัดอยู่นี่ก็คือ หนึ่งก็คือเป็นการเอ่อซอยให้เขานะครับ เพิ่น เพิ่นอยู่อยู่ข้างบนหญ้านะครับ นี่ครับหญ้าจะอยู่ข้างล่างนะครับท่านอยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าเฮาตัดซ้ำกันนะครับ มันก็จะ เอ่อว่าง่ายๆคือให้เขาง้ำหญ้านะครับ แล้วก็พอเพิ่นให้เพิ่นสูงกว่า นะครับพอสูงกว่าปุ๊บยามเพิ่นปลงใบ ถอดใบออกนะครับ เพิ่นก็จะสูงกว่าหญ้าไว้ นะครับ ผมจะบ่พยายามตัดอยู่ ลำต้นเพิ่นนะครับ ก็คือจะตัดอยู่เทิง นะครับ เอาเป็นคอ คอแรกนะครับถ้าเฮานับจากข้างล่างขึ้นมา ใส่คำว่าพยายามนะครับ ใส่คำว่าพยายาม นะครับ อาจจะพอดีคอ หรือว่าสูงกว่าคอกับบ่ผิด นะครับ จะบ่พยายามตัดลำต้นมันนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็จะใช้เวลาในการอันนี้ค่อนข้างจะหลายนะครับ อันนี้ลองมาแล้วนะครับ ถ้าหาตัดเทิงเนี่ยมันก็จะ อ่าโปร่งไว้สูงไว้คุ้มหญ้าได้ไว้นะครับ มันจะมีขอข้างบนนะครับ <coughs> นี่ครับ อ่า นี่ครับ ถ้าเรานับจากข้างล่างมาจะเป็นคอแรกนะครับ นี่ นี่ครับ ผมก็จะตัดอยู่ประมาณนี้นะครับ หรือพี่น้องเบื้องคอนี่ก็ได้นะครับนี่ ปลายสุดนี่ก็ได้ครับบ่ผิดนะครับ นี่ครับ ตัดโต้นี้เลยครับนี่ ก็คือพยายามเอานะครับเฮาก็ตัดไปเรื่อยๆบ่บ่บ่ตัดลงกลางนะครับบ่ตัดกลาง นะครับ กรณีที่ จะตัดจ้ำๆก็คือหญ้ามันหลายแห้งนะครับ หญ้ามันหลายแห้ง นะครับ หรือว่าน้ำหลาย นะครับถ้าน้ำหลายแห้งก็คือ เอ่อเฮาต้องตัดเพียง พยายามเพียงระดับน้ำนะครับเพราะว่าหยังเพราะว่า เอ่อในกรณีที่ น้ำตอนมันมีน้ำตอนเฮาตัดปัญหาน้ำเพิ่นเพิ่นบกนะครับเพิ่นลดลงนะครับ หญ้ากับน้ำเพิ่นจะสูสูงส่ำกันครับ มันจะลงเป็นคืบเป็นศอกก็มีนะครับเพราะว่าเคยนะครับเคยตัดแบบว่า เอ่อน้ำไม่หลายพอน้ำลดลงปุ๊บนะครับเพิ่นก็จะอยู่แบบสูงเลยนะครับ เราก็ต้องพยายามตัดให้ ส่ำกันกับระดับน้ำนะครับแต่ว่าถ้าน้ำปกติแบบนี้ก็ตัดง่าย นะครับ เราก็ตัดอยู่ ประมาณ นี่แหละครับที่ผมบอกนะครับ เป็นคอคอนะครับใส่เลยนะครับ ถามว่าตัดลงคอตัวนี้ต่ำกว่านี้ได้บ่ได้คือกันนะครับบ่ผิดเพิ่นก็จะ งอกจะถอดอ่าโป่งยอดออกคือเก่าแตกใบออกคือเก่านะครับ แต่ว่าข้อดีของผมนะครับที่ผมลองมา เอ่อหลายปีแล้วนะครับตัวนี้คือจะไวกว่า นะครับถ้าเฮาตัดลำต้นเพิ่น ก็ การเจริญเติบโตเพิ่นเพิ่นก็จะช้าแน่นะครับ เพื่อเพิ่นจะงอกขึ้นมานะครับเพื่อจะได้รับแสง เพราะว่าข้าวหน้าหว่านก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ความหนาแน่นมันก็จะหลาย นะครับ ก็จะบ่คือ ข้าวหน้าดำนะครับ เนี่ยครับสำหรับผมเทคนิคผมก็จะประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับข้อดีของการตัดใบนะครับ คลิปก่อนนะครับก็ได้ บอกไปแล้วนะครับคลิปนี้ขออนุญาตตอบอีกสักเทื่อหนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับ เอ่ออันดับอันดับที่หนึ่งก็คือฮวงจะใหญ่ นะครับฮวงจะใหญ่กว่าที่เฮาบ่ตัดนะครับสองก็คือ ป้องกันบ่ให้ข้าวล้มนะครับ แล้วก็เป็น การกระตุ้น ให้ข้าวเจริญเติบโตนำคล้ายๆกับเฮาตัดใบเพิ่นไปดำนะครับเพิ่นก็จะฟ้าวเจริญเติบโต นะครับอันนี้คือ ข้อสองนะครับ ข้อสามนะครับก็คือเป็นการ เอ่อตัดตอนหญ้านะครับเพราะว่าเฮาตัด ใบข้าวแล้วนะครับใบข้าวจะโป่งขึ้นไปนะครับ หญ้าก็คือจะเติบโตช้ากว่าข้าว ใบข้าวก็จะมาคุมหญ้านะครับ ก็คือเป็นการตัดตอน หรือว่าเป็นการ เอ่อฆ่าหญ้าไปในตัวนะครับ ใบข้าวจะคุมหญ้าหญ้าก็จะเกิดบ่ได้ นะครับเพราะว่าตัด ช่วงที่เฮาตัดนี่หญ้าเพิ่นก็จะแก่เต็มที่แล้วนะครับ ข้าวก็จะขึ้นหญ้าก็อยู่ทางล่างนะครับพอเพิ่นบ่ได้รับแสงเพิ่นก็จะตายนะครับ แล้วก็อันที่สี่นะครับคือ ใบที่เราตัดนะครับถ้าหลายๆถ้าหนาๆเราก็สามารถ เอ่อเก็บกวาดนะครับใส่ ตะกร้าใส่กระท่อใส่กระสอบนะครับ ใส่เข่งนะครับไปให้งัวให้ควายเรากินในคอกได้นะครับ ก็คือประโยชน์สี่อย่างหลักๆนะครับของการ ตัดใบข้าวนะครับ สำหรับข้อดีนะครับข้อเสียคือหยังครับหนึ่งก็คือ ถ้าเรา <coughs> บ่เฮ็ดเองเราจ้างเพิ่นตัดนะครับ ก็จะเพิ่มต้นทุนเป็นอีก ไร่ละสองร้อยนะครับ ซึ่งพิกัดที่ผมอยู่นะครับเพิ่นก็ เอ่อ รับจ้างกันอยู่ประมาณไร่ละสองร้อยนะครับ นะครับถ้าเรา เอ่อเฮ็ดเองนะครับก็คือหนึ่งละเสียค่าน้ำมัน นะครับแล้วก็ค่าแรงงานก็คือเมื่อยขึ้นนะครับ สำหรับข้อเสียก็มีอยู่สองข้อนะครับคือ เพิ่มต้นทุนแล้วก็เพิ่ม แรงงานเจ้าของนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมหมิงพันธุ์ข้าว ก็ฝากพี่ตอนน้องครับกับ สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับนะครับในการตัดใบข้าวนะครับฝาก พี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด ไลค์นะครับรูปหัวใจเอ้ยรูปหัวใจ รูปนิ้วโป้นะครับนี่ครับกดไลค์นะครับ นะครับให้นำเน้นด้วยครับเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับฝากกดแชร์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับแล้วก็ กดกระดิ่งนะครับจะได้มี การอัปเดตนะครับของคลิป ที่ผมจะลงนะครับจะมีการแจ้งเตือนนะครับ สำหรับผมหมิงพันธุ์ข้าวมื้อนี้ก็ ฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจครับผม